ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเช็คดู ว่าเราผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไรไว้นะครับสำหรับการเช็คครั้งนี้ผมจะเช็คผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารนะครับซึ่งวันนี้ผมเลือกมา2ธนาคารเพราะว่า2ธนาคารนี้มันเช็คง่ายนะครับคือเราไม่ต้องไปลองสมัครพร้อมเพย์เพื่อที่จะดูว่าเราผูกกับบัญชีธนาคารอะไรไว้ เราไม่ต้องไปลองสมัครเลยนะครับเพียงแค่คลิกเข้าไปก็จะเจอเลยนะครับว่าเราสมัครกับธนาคารอะไรไว้บ้าง2แอปธนาคารที่ผมจะพาไปวันนี้ก็จะเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยาและก็ธนาคารกสิกรไทยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเช็คดูวันนี้ขออธิบาย เกี่ยวกับบัญชีพร้อมเพย์นิดหนึ่งนะครับบัญชีพร้อมเพย์ก็คือบัญชี ที่เราเอาไปผูกกับบัญชีธนาคารนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยสามารถมีบัญชีพร้อมเพย์ได้2บัญชีนะครับ1ก็คือ บัญชีพร้อมเพย์ที่เป็นบัญชีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็2บัญชีพร้อมเพย์ที่เป็นเบอร์มือถือของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว1คนเนี่ยสามารถมีบัญชีพร้อมเพย์ได้ถึง2บัญชีนะครับ ซึ่งส่วนมาก หน่วยงานภาครัฐเขาจะโอนเงินเข้า บัญชีพร้อมเพย์ที่เป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันแรกนะครับก็คือวันนี้ผมจะนำเสนอเป็นกรุงศรีอยุธยาก่อนนะครับ นะครับ มาดูวิธีแรกก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันของธนาคารกรุงศรีอยุธยากันเลยนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ล็อกอินธรรมดานะครับ พอมาเจอหน้าอย่างนี้นะครับทุกคนดูตามเลยนะครับ จากนั้นกดไปที่เมนูทั้งหมดครับ จะมีอย่างนี้นะครับมาดูตรงหัวข้อพร้อมเพย์นะครับมันจะมีให้เลือก3หัวข้อนะครับก็คือลงทะเบียนพร้อมเพย์ตรวจสอบการสมัครเตือนเพื่อจ่ายให้กดตรงกลางนะครับ ตรวจสอบการสมัครนะครับกดไปเลย นี่ที่ผมบอกว่ามี2บัญชีนะครับของผมก็ได้สมัครไปหมดแล้วทั้ง2บัญชีของผม ข้างบนก็จะเป็น เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ที่ผมได้ผูกข้างล่างเห็นไหมครับข้างล่างจะเขียนว่าธนาคาร KTB ก็คือธนาคารกรุงไทยนั่นแหละครับ ที่ผมสมัครไว้ผมสมัครพร้อมเพย์ผูกกับบัญชีธนาคารกรุงไทยไว้แล้วนะครับสำหรับ บัตรประจำตัวประชาชนของผม จากนั้นมาดูข้างล่างครับข้างล่างก็จะเป็นหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ ผมก็ได้ผูกไว้กับ KBank KBank ก็คือธนาคารกสิกรไทยนะครับแค่นี้ก็รู้แล้วเราไม่ต้องไป ลองสมัครพร้อมเพย์เพื่อที่จะให้เขาส่งข้อมูลมาให้เรานะครับสำหรับธนาคาร สำหรับการเช็คผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับอันนี้คือ ข้อมูลแรกนะครับผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยา จบ นะครับต่อไปก็ K Plus นะครับธนาคารกสิกรไทยก็กดเข้าไปที่ แอปพลิเคชันของธนาคารกสิกรไทยนะครับ K Plus กดเข้าไปเลย จากนั้นกดไปที่ธุรกรรมนะครับ ดูตามลูกศรเลยนะครับ ก็ล็อกอินเข้าใช้งาน จากนั้นให้ทุกคนมา กดตรงบริการอื่นๆนะครับ กดไปเลย กดไปเลย จะมาเจอ ตรงนี้นะครับ ดูตามลูกศรนะครับ NDID และพร้อมเพย์ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าบริการ NDID แล้วก็พร้อมเพย์เรากดไปที่พร้อมเพย์ครับ แล้วกดลงทะเบียนแก้ไข นี่ อันนี้ก็จะโชว์มาเหมือนกันนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเขาโชว์ว่า เรา ได้ผูก เบอร์มือถือ ของผมอะเบอร์มือถือของผมผูกกับบัญชีนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะโชว์เลข บัญชีมาเลย โชว์อย่างนี้นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน ว่าผมได้ผูกกับกรุงไทยแบงก์แล้วนี่นะครับ ดู นี่ก็จะเป็นการเช็คนะครับสำหรับ2แอปพลิเคชันของธนาคาร ที่เป็นการเช็คที่น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ ใครที่มีทาง เลือกที่เช็คแล้วง่ายกว่านี้ก็แชร์กันมานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอข้อมูลดีๆ อย่างนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังอีกนะครับ สวัสดีครับ